สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนทุกคน ในบทเรียนนี้นะครับ ครูอ้อมจะมาสอน เรื่องสิ่งรอบตัวเรานะครับ เป็นบทเรียนที่สองต่อจากบทเรียนที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้ทำความรู้จัก กับสิ่งต่างๆรอบตัวเราไปแล้วนะครับ ในบทเรียนนี้เราจะมาจำแนกสิ่งต่างๆนะครับจำแนกอย่างไรนะครับ เราไป ชมเลย โอเค ก่อนอื่นนะครับมาทบทวนประสบการณ์เดิมก่อนนะครับ ในฐานะที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราต้อง สังเกตจินตนาการก่อนนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งรอบๆตัวเรานั้น สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ลองจินตลองคิดนะครับ ลองคิดจากประสบการณ์เดิมของเราสิครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งรอบๆตัวเรานั้น สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต นี่คุณมีภาพประกอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาพร้อมกัน สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ รอบตัวเรามีสิ่งต่างๆมากมาย มีรูปร่างลักษณะ และที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน เช่น คน พืช สัตว์ สิ่งของ เก้าอี้ ดินสอ ยางลบ เป็นต้น บางชนิดเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็เคลื่อนที่ไม่ได้ บางชนิดหายใจได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ บางชนิดก็ไม่สามารถทำได้ นะครับ เราจึงแยกสิ่งต่างๆรอบตัวเราออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับ ไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ กลุ่มสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง สิ่งมีชีวิตได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืช พืชก็จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่งมีการดำรงชีวิตเหมือนกันคือกินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เติบโตได้ มีลูกได้ และหายใจได้นะครับ อันนี้พืชอาจจะมีข้อแตกต่างไปจากมนุษย์และสัตว์นะครับ อย่างเช่น เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ เติบโตได้เหมือนกัน พืชแต่พืชก็มีลูกได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะอาศัยวิธีการผสมพันธุ์ที่ต่างจากมนุษย์และสัตว์นั่นเองนะครับ ต่อไปคนหรือมนุษย์ คนกินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่โดยการเดิน วิ่ง กระโดด หายใจทางจมูก และมีลูกหลานได้ สัตว์กินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนโดยการวิ่ง กระโดด บิน เลื้อยคลาน ว่ายน้ำ มีการหายใจและมีลูกหลานสืบพันธุ์ได้ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดหรือกินอาหารทางรากนะครับ กินอาหารเหมือนกันแต่ใช้วิธีการดูดซึมอาหารทางราก มีการเจริญเติบโต มีการเคลื่อนไหวด้วย หายใจทางใบ เอ้ามีการหายใจด้วย หายใจได้ทางใบ และขยายพันธุ์ได้เช่นกันนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีขยายพันธุ์แล้วแต่ชนิดของพืชไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้เรียนต่อๆไปบทเรียนหน้านะครับ ต่อไป มาดู สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ไม่สามารถกินอาหารได้ หายใจ เคลื่อนไหว เจริญเติบโต และมีลูกหลานได้ ก็คือไม่สามารถ กินอาหาร ไม่สามารถหายใจ หรือว่าไม่สามารถเคลื่อนไหว เจริญเติบโต และมีลูกหลานได้นะครับ ไม่สามารถทำได้ สิ่งไม่มีชีวิตยังต้องแยกออกมีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดขึ้นเอง แล้วก็ที่มนุษย์เราเป็นผู้สร้างขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตามตามธรรมชาติ เช่น น้ำ ดิน อากาศ เป็นต้น และสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นบ้าน รถยนต์ นาฬิกา แว่นตา ภาชนะของใช้ต่างๆนะครับ เป็นต้น ดูจากรูปภาพ อย่างเช่นรถมนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหม น้ำ แต่น้ำเกิดขึ้นเองธรรมชาติ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ อ่ะ ต่อไปเมื่อเราได้รู้จักแล้วนะครับ ก็จะมาดู ร่วมกันนะครับ นำข้อมูลที่สำรวจได้มาจัดจำแนกว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จากรูปภาพนี้นักเรียนพอจะลอง จำแนกดูนะครับ สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ลองจำแนกดูนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวครูจำแนกให้นะครับ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นเต่า กบ ต้นไม้ แมลง นักเรียนลองเลือกมาอีกสองอย่างนะครับ โอเค เลือกได้แล้วใช่ไหม เก่งมาก ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิต นาฬิกา รถ ดินสอ น้ำ ไหนนักเรียนลองเลือกมาอีกสักสองอย่างนะครับ มีอะไรนะ อ่าเก่งมาก ต่อไป สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในท้องถิ่น เรามาดูในท้องถิ่นเรานะครับเราในฐานะนักวิทยาศาสตร์เราจะจำแนกสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับคือสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตนะครับในท้องถิ่นของเรานั่นเองนะครับ ครูยกตัวอย่างนะครับ คนวัวควายอันนี้ครูพิมพ์ผิดนะครับคอว อายอควายนะครับตกไปนะครับ นก ต้นไม้ หญ้า ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างเพิ่มเติมสิ่งที่มีชีวิตในท้องถิ่นเรา มาให้ครูดูอีกสามอย่างด้วยกันนะครับ โอเคต่อไปสิ่งไม่มีชีวิต น้ำเสื้อผ้ารองเท้าดิน อันนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ น้ำเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเสื้อผ้ามนุษย์สร้างขึ้นรองเท้ามนุษย์สร้างขึ้น ดิน เกิดขึ้นตามธรรมชาตินักเรียนลองตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิตเพิ่มเติมให้ครูสามอย่างนะครับ โอเคต่อไป จัดจำแนกได้มาเขียนเป็นแผนภาพความคิดสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในท้องถิ่นเรานะครับ เดี๋ยวครูจะพา เล่นเกมให้นักเรียนทายนะ ดอกเข็มต้นมะม่วงมดผีเสื้อ เหล่านี้เป็น สิ่งมีชีวิตในท้องถิ่นเรานั่นเองเราจะพบเห็นบ่อยมากเลยดอกเข็มต้นมะม่วงมดผีเสื้อนะครับ ต่อไปโต๊ะม้านั่งกระดานลื่น ชิงช้าวัดอันนี้เป็นสิ่ง ไม่มีชีวิตรอบตัวเราที่อยู่ในท้องถิ่นของเราซึ่งเราจะพบ เป็นประจำนะครับ ต่อไปนักเรียนทำแผนภาพความคิดสองภาพนะครับ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในท้องถิ่นของนักเรียนนะครับครูให้เวลาห้านาที นักเรียนกด stop วิดีโอเอาไว้ก่อนนะครับแล้วลองลอง มีสมุดกับปากกาลองดูวาดดูนะครับเป็นแผนภาพความคิดนะครับจำแนกสิ่งมีชีวิตกับไม่มีมีชีวิตนะครับ อาจจะวาดเป็นอย่างไรก็ได้ครับแค่เราวาดเส้นโยงไปโยงมาเป็นแผนภาพความคิดของเราจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนะครับ นักเรียนสามารถออกแบบได้ตามนักเรียนต้องการเลย stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับห้านาทีป้าย โอเคมากลับมาเจอกันใหม่นะครับ มาสรุปกัน ผมเชื่อว่านักเรียนสามารถแยก สิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตได้แล้ว โอเค มาสรุปกันนะครับ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในท้องถิ่นมีหลายสิ่ง หลายชนิดที่เหมือนกันและมีอีกหลายสิ่งที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น เช่นนกบางชนิดมีในท้องถิ่นหนึ่งเท่านั้น ปลาบางชนิดและอื่นๆอีกจำนวนมากที่เป็นสัตว์ต้นไม้สิ่งของ ซึ่งมีเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราในฐานะจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องรู้จักสังเกตใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์สังเกต เอ๊ะทำไมสิ่งนี้มันมีความแตกต่างกันนะทำไมในพื้นที่นี้มีพื้นที่ไม่มีนะครับ แล้วก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมานั่นเองแล้วจะในอนาคตเราก็จะนำไปสู่การทดลองอย่างนักวิทยาศาสตร์นะครับ โอเค ต่อไปนักเรียนประเมินตนเองนะครับ เขียนแสดงความรู้สึกหลังการเรียนนะครับ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไรนะครับ มาเรามาตอบคำถามพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่เรียนได้เรียนรู้ในวันนี้การจำแนกใช่ไหมจำแนกเป็นสองสิ่งต่างๆรอบตัวเราเป็นสองอย่างก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ แล้วเราก็ยังไปดูที่ท้องถิ่นของเราด้วยว่าเอ๊ะในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่มีชีวิต อะไรบ้างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ เราลองสังเกตเราสังเกตกันและครูก็ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังจำแนกได้อีกว่าเอ๊ะสิ่งมีชีวิตนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น อย่างเช่นน้ำก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ อะไรอีกรถยนต์รถยนต์ก็คือมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง ข้อสองนักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวและสังคมทั่วไปได้อย่างไรนะครับ อันนี้นะครับถ้านักเรียนรู้นะครับว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งใดต้องการอะไร สิ่งใดกินอาหารอย่างไรนะครับ นักเรียนก็จะสามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวและก็สังคมด้วยนะครับ นักเรียนมีคำตอบอะไรเพิ่มเติมก็สามารถลองพูดอธิบายกับตัวเองดูนะครับ ส่วนในบทเรียนนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีครับ